ฉันนางเทียกผลพูนเป็นสมาชิกของกลุ่ม ทอผ้าหมู่สิบมีผู้ใหญ่บ้านเป็นประธาน รองก็นางเลนสายนาค มีสมาชิก สี่สิบ คน ตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ทำมาเรื่อยๆเนาะ สมาชิกก็แต่ก่อนทำตรงนี้ ทุกคน แต่ต่อมาก็ทุกวันนี้แบ่งกันทำแล้วไปทำที่บ้าน แต่ก็เป็นของกลุ่มอยู่ กลุ่มก็คือกลุ่มตั้งอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เป็นครูกศนตำบลโคกยางนะคะ ก็เราก็จะได้ส่งเสริมนะคะ กิจกรรมตรงนี้ให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ประชาชนก็อย่างเช่นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เราก็ได้ ส่งเสริมเกี่ยวกับสนับสนุนเกี่ยวกับการฝึกอาชีพนะคะ อย่างเช่นกลุ่มทอผ้าไหมนะคะ ของตำบลโคกยางนะคะ ซึ่ง เป็นการสนับสนุนที่ให้ผู้เรียนได้ฝึกนะคะ ได้พัฒนาฝีมือนะคะ จากที่ลาย ลายผ้าไหมที่ยังไม่เคยได้ทำก็จะ มาทำที่ลายที่เรา ชอบที่เราต้องการที่พัฒนาลายขึ้นนะคะ
กศนตำบลโคกยางนะคะ ได้มาสนับสนุนกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านของบ้านกระดาษนะคะ ในการสนับสนุนเกี่ยวกับโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนักเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ กลุ่มทอผ้าไหมนะคะ โดยวันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรการทอผ้าไหมลายขอนะคะ ของกศนตำบลโคกยาง โดยการสนับสนุนของกศนอำเภอปราสาทนะคะ
เออ หนูจะเอาสองผืนเพราะว่าหนูตัวใหญ่
เอาลายนี้บอก
หนูจะซื้อ
เอาลายนี้บอก
สีนี้เลย
เองเมียราออยโกวัด
นางสาววนิดายอดเสาดีนะคะ ครูผู้ช่วยมานิเทศ ให้กำลังใจ กลุ่มบ้านกระดาษนะคะ เกี่ยวกับหลักหลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพนะคะ สี่สิบ ชั่วโมงนะคะทอผ้าไหมลายขอนะคะ ก็วันนี้ ทุกคนตั้งใจ มากเลยค่ะ <laughs> เป็นกันเองตั้งแต่ลงมาจากรถเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ เห็นกลุ่มนะคะมีความตั้งใจนะคะ ก็มีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ ย้อมไหม แล้วก็ไอ้ที่เราย้อมได้แล้ว แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ทอมาได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ
ตีลังกาเป็น
มันมันไม่มันไม่ขอไปทางเดียวกัน
จ้า
สีเขียวนั่นอะไรคะใบหูกวางเหมือนกันบอก
มาจาก จ้า
这一次
อันนี้อันนี้
กลางแต่มันมีอะประโหดด้วย
我真的睡着了。
อันนี้อันนี้
ได้เลยนะ
พิเศษ